สีแดงครับ เป็นฝ่ายเริ่มกินก่อนนะครับ กินไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีขาวครับ ขึ้นม้ามังกรครับ สีแดงขึ้นม้าเทียม สีขาวขยับเรือครับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวยกเรือขึ้น ฝั่งสีแดงขยับเรือผูกเบี้ยตำแหน่งยุทธศาสตร์ สีขาวซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงขยับม้าผูกเม็ด สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงกินเข้าตัวกลาง สีขาวใช้เม็ด สีแดงกินไล่ม้า สีขาวกินโต้ตอบ สีแดงจึงทิ่มเบี้ย สีขาวเอาเม็ดแรกหวังกินสอง สีแดงก็กินนะครับ สีขาวจบด้วยม้า สีแดงจึงขยับโคนให้เม็ดผูก สีขาวเอาโคนเข้ามา สีแดงขยับเรือจับม้า ม้าขาวเดินมาตาที่ว่างอยู่ครับ สีแดงจึงขยับม้าจับเบี้ย สีขาวทิ่ม สีแดงหลบ สีขาวใช้เรือผูกโคน สีแดงใช้ขุนไล่ม้า ตานี้สีแดงครับ เอาม้ากินแลกโคน สีขาวใช้เรือกิน สีแดงใช้โคนกินม้า สีขาวขยับเรือหลบออกไปริมกระดาน ต่อมาสีขาวจึงใช้เรือลุก สีแดงขยับขึ้น สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงไม่กินครับ ถอยหลบ สีแดงถอยโคนหลบม้า สีขาวจึงเอาโคนบุกขึ้นมา สีขาวเดินโคนเข้ามาลุก สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงหลบ สีขาวขยับม้าจับเบี้ย สีแดงจึงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวกิน สีแดงกินไล่ม้า ม้าขาวหลบ สีแดงเดินเม็ดเข้าไปครับ สีขาวกิน สีแดงเดินม้าออกมา สีขาวขยับม้า สีแดงชิงจังหวะใช้เรือกดหน้าขุน สีขาวจึงเดินเรือครับ รุก สีแดงใช้ขุนไล่เรือ สีขาวเอาเรือมาฝากไว้ สีแดงกินรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงเดินม้า สีขาวเอาเรือยึดครอง สีแดงถอยโคน สีขาวซ้อนเรือครับ สีแดงเอาโคนไล่ สีขาวถอยกลับไป สีแดงครับ ไล่กินเบี้ยคว่ำ สีขาวถอยเรือหลบ สีแดงจึงใช้เรือตีรุก สีขาวถอย สีแดงตามซ้ำด้วยม้า สีขาวหลบ สีแดงครับผม เปิดรุกคาดเรือ สีขาวจึงขยับขุนจับม้า ฝั่งสีแดงกิน เปิดรุกอีกครั้งครับ สีขาวนะครับ เอาขุนตามม้าขึ้นมา สีแดงเดินม้าหลบ สีขาวกินเบี้ยคว่ำ สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเดินโคนขึ้นไป สีขาวทำการขยับเรือ สีแดงพัฒนาโคนขึ้นไปอีก สีขาวทิ่มเบี้ยไล่เรือ ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือตีรุก สีขาวยังไม่จนครับ จึงเดินขุนจับเรือ ฝั่งสีแดงกลัวนะครับ จึงปิดเกม รุกจน